ครับสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆชาว LINEเกมส์เศรษฐีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะพามาดูเว้นจี้ใหม่นะ ที่มันเอาเว้น ครอบครัวมาทำเป็นอีเวนต์ ไม่น่าหานะผมว่าเก็บเพชรยาวๆแล้วครับเว้นเนี้ย ก็มาดูกันนะผมก็ลองต้อไปดู 4,000 ก็เนี่ย ได้แค่เนี้ย3 อัน ไม่มีเหี้ยอะไรดีขึ้นเลย ก็อีเวนต์เนี่ยเหรียญ ก็เนี่ยครับแลกลูกบาศก์เนี่ย แล้วก็ ไปดูการเล่นนะ <coughs> เดี๋ยวผมพาไปอ่านก่อนมันก็คือมันเป็นเว้นครอบครัวนะ มันเป็นเว้นครอบครัวนะ พูดถึงเว้นนี้ไม่ต้องทำก็ได้ถ้าใครไม่มีก็เอาเว้นครอบครัวแม่งไปทดสอบเล่นก็ได้มันเป็นเว้นเนี่ยเมื่อฝ่ายตรงข้ามโจมตีทาสีหรือทำลายอาคารโอกาส 80% ป้องกัน เมื่อฝ่ายตรงข้ามย้าย ทันที2 ครั้ง เนี่ยมันก็ส่งไปเกาะเนี่ย มันก็เป็นมันเป็นจี้ของครอบครัวที่เขาแจกอะนะ ก็ มันก็ไม่น่าหาเกมแม่งห่วยทำอะไรก็ไม่รู้เรื่อง ก็เนี่ย ก็มันตามเนี้ยแล้วก็มีภารกิจจำกัดด้วยนะอย่าลืมไปเล่นกันนะครับด่านเมิร์ดแลนด์ไหม เนี่ยใช่ไหมด่านผีสิงขออภัยครับด่านผีสิง เนี่ยครับ ก็สะสมเหรียญเอาไปแลกเพชรกันนะ แล้วก็มีเนี่ย ลูกอมแล้วก็มีหินเพชรเนี่ย แล้วก็มีลูกบาศก์เพชรไหมอันเนี้ย น่าจะลูกบาศก์เพชรอ่ะ ใช่ ผมก็ลองต้อไปดู 1,400ไม่ออกให้ผมเลย ออกมาให้ผมแค่นี้ เนี่ย ขนาด A ออกไป 1,400 A ออกมาให้ผมแค่3 อันเอง เดี๋ยวผมลองพาไปต้อดูพันเนี่ยอ่ะ 1,250 เดี๋ยวมันจะออกให้ผมไหมอ่ะเดี๋ยวผมพา ผมก็ไม่อยากจะทำหรอก นี่ก็มีแสงก็ไม่รู้จะได้ไหมก็มาอันหนึ่งแล้วเห็นไหม <coughs> ก็มาดูกันนะครับว่า 1,250 ผมจะได้ A บวกมากี่อัน ก็ดูมีแสงแต่ไม่มานะ โอ้โหก็ดูเอากันนะ ก็มีแสงนะ เนี่ยก็ไม่ออกนะ ผมแนะนำนะอย่าไปหาเลย จี้ส้นตีนหมาอย่างเงี้ย ก็ได้ A มานะไปดูกล่องลักกี้ ก็มาดูกันนะครับกล่องลัคกี้ นี่ผมก็มาทำไอดีไก่นะ ถ้ามันได้มา เอสมา3อันนี้ผมจะทำอยู่นะ แต่ผมว่า เดี๋ยวผมพาไปดู เดี๋ยวผมลองสุ่มให้ดูสัก1,200อะ หรือว่าถ้าใครไม่ทำก็เก็บเพชรไว้รอวันที่19หน่อย เห็นเขาบอกตัวโหดจะมา ผมก็ไม่รู้จริงหรือเปล่านะ มันจะเป็นข่าวลือหรือว่าจะมาจริงผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะ ก็มาดูกันไปนะ โอ้โห ก็มาดูกันนะ ก็เหลือ มีไหมอ่ะ มาไหมอ่ะ ก็ไม่มานะ มาไหมอ่ะ ก็ไม่มานะ โอ้โห โคตรส้นตีนหมา เอสแน่อย่างเงี้ย <coughs> ขนาด A ยังไม่ออกนะ คิดดูเอา ดูดิ พูดปุ๊บแม่งมาปั๊บเลยเวน ก็มาดูกันนะ เต็มอีกแล้ว อะไรวะ ก็ดูดิครับ ไม่มีแสงขึ้นอ่ะ มาไหมอ่ะ ก็ไม่ใช่นะ มาดูกันว่า1,200ผมจะได้สักกี่อัน ก็ไม่ออกให้นะ ไอ้เหี้ย เหมือนกลัวเพชรมาทิ้งเลยเวน ก็ไม่ใช่นะ ก็มาแสงสองอ่ะ เอาให้กูสักอันไหมอ่ะ โหยสัตว์ คอส้นตีนหมาเลย มาสักอันไหมอ่ะ ไอ้เหี้ย ไม่มาเลย ก็มาดูกันนะฮะ <coughs> โอ้โห ไอ้สัตว์ เนี่ยก็จบเป็นเพียงแค่นี้นะ แม่ง เบ็ดเสร็จแล้วผมก็โดนไป2,600อ่ะ 2,600อ่ะ ผมก็โดนไป2,600แล้วอ่ะ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย โอ้โห ไอ้สัตว์ ก็มาดูกันนะว่าผมจะได้ไหม เฮ้ยมีแสงว่ะเย็ดเข้เสกเป็นเอส โอ้โหมึงกลัวกูเหงาเหรอมึงให้เอสกูอ่ะเฮ้ยไม่มาอีกแล้วเออได้ของฟรีนะ ได้ของฟรีนะ เออผมก็ได้เอสมาอันหนึ่งแล้วนะ ไอสัตว์เอ้ยเอาไงต่อวะ ไปต่อดีป่ะ อ่ะเดี๋ยวผมเอาอีกสัก1,000อ่ะให้แม่งหมดไป โหก็ได้แต่ A นะ A ตอนนี้ผมก็ยังไม่ครบเลยนะ ก็มาดูกันนะ ใช่ไหมอ่ะไอสัตว์ไม่ใช่ เบ็ดเสร็จผมก็โดนไปเกือบ 4,000 อ่ะ มาไหมอ่ะ ไม่ใช่อีกไอ้เหี้ย ก็มาดูกันนะครับ มันจะรีบเต็มไปไหนอ่ะ ฮะ อันนี้ผมก็มาทำไอดีไก่นะ ไอดีหลักผมเก็บเพชร โอ้โหไม่รู้ดิ พันนี้คือผมจะไม่ได้ A บวกเลยใช่ไหม ฮะ ไอสัตว์ เกิน เกิน เกินไป มาไหมอ่ะ ไม่ใช่อีก เออมันมีแสงตัดการ์ดมาขายนะทุกคน ไม่ใช่อีก ใครที่ตามหาแสงตัดการ์ดอยู่ก็ ไปซื้อได้นะก่อนที่มันจะหมดก็ไม่ออกมาให้ผมเลยนะดูนะ ดูความเหี้ยของมัน50สุดท้าย ไม่ได้นะก็พอ <coughs> ก็มาดูกล่องลัคกี้จะออกมาให้อีกไหม มาดูกันนะ ก็มาดูกัน ไอสัตว์ไม่น่าได้แล้วมั้ง โอ้โห ก็มาดูกันนะ ผมก็น่าหมดไปเกือบ 3,000 กว่า 3,600 3,700 อ่ะ ก็เนี่ยได้ S มาหนึ่งแรกไว้ก่อนไป ขนาด A ผมยังไม่ได้อะคิดดู ถ้าไม่ได้จริงมันหมดวันไหนหมดวันที่1ใช่ไหม เดี๋ยวผมแลกอันนี้ให้ดู โอ้เอามาหาพ่อไอ้เหี้ยปาระเบิดไปปาบ้านมึงอะ GM ไอ้เหี้ย เนี่ยผมพาไปดูแสงดัดการ์ด มันมีมาขายนะ แสงดัดการ์ดอยู่ไหนวะเนี่ยมันมีมาขายนะ เดี๋ยวก็ซื้อกันนะเนี่ย อันนี้ก็นี่ ก็ผมว่าแนะนำอย่าไปหาเลยไอเว้นต้นตีนหมาแบบเนี้ย เก็บเพชรไว้ดีกว่าผมก็เอาไปสุ่มให้ดูแล้วนะเมื่อกี้ผมเหลือเพชรเท่าไหร่ 2,200 ไหม 2,270 ก็ตีเป็น 2,250 อ่ะ ผมก็ได้มาแค่เนี้ย เท่าที่คุณเห็นกันนะ เนี่ย A บวกยังไม่ขนาด A ธรรมดายังไม่ออกให้ผมอ่ะ คิดดูเอาดิ ก็วันนี้ก็อย่าลืมไปเล่นกันนะครับบ้านผีสิง ผมก็อย่าไปทำเลยเว้นเนี้ยไม่ดี เสียเพชรเปล่าๆ ผมว่าเนี่ยถ้าคนไม่มีจี้นะผมว่าแนะนำเอานี่ดีกว่าหุ่นไล่กาโหยโคตรดีอ่ะไอดีหลักผมมีอยู่ ก็ใครชอบคลิป แบบนี้ก็ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ